สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2564 ของชาวราศีตุลกันนะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน โดยคำทำนายจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้นนะคะ ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเดือนที่คนราศีตุลดวงคุณจะดีมากๆเลย เพราะว่าจะมีดาวหลายดวงเลยนะคะที่ไปโคจรให้คุณกับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นทั้งดาวประจำตัว แล้วก็ดาวการเงินของคุณ จะไปสถิตโคจรอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ ดังนั้นเดือนกรกฎาคมจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าหาเงินได้เยอะ แต่ว่าพอในช่วงกลางเดือนกันยายนไปจนถึงประมาณกลางเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณ ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะตกลงมานิดนึงนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่โชคลาภก็ค่อนข้างมีน้อย ส่วนภาระค่าใช้จ่ายก็มีค่อนข้างเยอะ เอาเป็นว่าในช่วงครึ่งปีหลังก็จะมีจังหวะที่ดวงอาจจะไม่ค่อยดีบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นช่วงเดือนกันยายนกับเดือนตุลาคมเท่านั้น ส่วนอีก 4 เดือนที่เหลือนะคะ เรียกว่าดวงของคุณอยู่ในจุดที่ดีนะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะได้กอบโกยอย่างเต็มที่ เพราะว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณจะโดดเด่นทั้งในเรื่องของตัวเอง โดดเด่นทั้งในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินด้วยนะคะ จะมีสภาพคล่องที่ดีหาเงินได้มากขึ้น ค้าขายก็ดี ทำธุรกิจก็มีคนสนับสนุนช่วยเหลือ การขอสินเชื่อขอเครดิตจากแบงก์เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะคะ หลายๆคนจะเป็นจังหวะที่ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การได้รับโอกาสครั้งใหม่ การฟื้นฟูเยียวยาสิ่งที่เสียไปจากวิกฤตในช่วงที่ผ่านมา แน่นอนนะคะว่าคุณได้เรียนรู้ข้อบกพร่องจากในอดีตที่ผ่านมาเพื่อที่จะทำให้อนาคตของคุณมีจังหวะที่ดีขึ้นมากไปกว่าเดิม หรือถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินมีปัญหาภาระหนี้สิน ครึ่งปีจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะหายใจได้โล่งมากขึ้นนะคะ แต่หลายๆคนก็จะได้ใช้หนี้ใช้สินในบางส่วนด้วยค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ก็คือดาวพฤหัสกำลังจะถอยกลับเข้าสู่ราศีมังกร ในช่วงตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสได้ย้ายกลับมาเป็นปฐมเกณฑ์ให้กับดวงชะตาอีกครั้ง ชีวิตก็เหมือนมีเทวดามาคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าชีวิตจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้อย่างสะดวกกว่าคนอื่น เมื่อดาวพฤหัสเขาโคจรถอยกลับมาให้คุณ ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลย์ คุณจะมีความคิดใหม่ๆ มีการริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ จะเป็นจังหวะช่วงเวลาที่คุณจะได้สร้างหลักปักฐานให้มั่นคง มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลายๆคนก็มีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะ ได้ขยับขยายที่อยู่อาศัย ส่วนดาวเสาร์ก็ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมังกร แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ดาวเสาร์เขาโคจรถอยหลังแล้วก็ถอยไปจนถึงประมาณช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะ ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความเครียดความหนักความเหนื่อย ทีนี้พอดาวเสาร์เขาถอยหลังไปอยู่ในภพพันธุ มันก็อาจจะแปลได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลย์ในหลายๆคนนะคะ คุณอาจจะกำลังมีความเครียด มีปัญหาที่คุณต้องแบกรับ โดยเฉพาะเรื่องของคนในครอบครัว หลายๆคนก็ต้องแบกรับภาระหลายๆอย่างในบ้านนะคะ เมื่อดาวพฤหัสเขาถอยมากุมกับดาวเสาร์ มันจะเป็นเรื่องของการที่คุณต้องต่อสู้ดิ้นรน เพื่อสร้างหลักสร้างฐานเพื่อความมั่นคงของชีวิต เพราะว่าพฤหัสเขาเป็นดาวศุภเคราะห์ด้วย ถอยกลับมาอยู่ในพันธุก็จะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีนะคะ สิ่งที่หวังจะเป็นจริงแล้ว เรียกว่าไม่มีอะไรที่จะไกลเกินเอื้อมเลยนะคะ ไกลเกินความสามารถของคุณ แต่คุณก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่พอสมควรนะคะ ถึงจะได้มา ดาวที่โคจรถอยหลังในอีกความหมายก็คือจักรวาลก็กำลังอาจจะให้โอกาสคุณกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตที่เคยทำผิดพลาดมานะคะ ในหลายๆคนอาจจะมีปัญหากับที่บ้านมีเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการปรับความเข้าใจกันให้ได้ หรือในหลายคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพที่อยู่อาศัยอาจต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านก็ได้ หรือนะคะ หรือเราอาจจะแปลอีกในความหมายหนึ่งก็คือเวลาที่ดาวพันธุถอยหลังก็อาจจะแปลว่าเราเคยอยากได้บ้านหลังนี้ เราเคยอยากได้รถคันนี้มาสักพักใหญ่ แต่ว่าเราถอดใจไปแล้ว ก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสได้ครอบครอง ก็กลายเป็นว่าอยู่ดีๆ คุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของมันก็ได้นะคะ ภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลครึ่งปีหลังนะคะ จากนี้ไปสถานการณ์ชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีสะดุดบ้างเล็กน้อย แต่แน่นอนนะคะว่ามันก็จะดีขึ้นมากกว่า ถึงแม้ว่าในช่วงต้นปีจะมีชีวิตที่มีเรื่องติดขัดไปบ้าง แต่ครึ่งปีหลังทุกอย่างมันจะมีความเด่นชัดมากขึ้น หลายๆคนเลยนะคะ คุณมีโอกาสดีในเรื่องของสินทรัพย์จะมีบ้าน มีรถเป็นของตัวเอง หรือถ้าหากคุณมีภาระหนี้สินใดๆนะคะ คุณสามารถที่จะเหมือนกับว่าค่อยๆจัดการเคลียร์ได้ และจะเป็นจังหวะช่วงเวลาที่คุณมีความภาคภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ หลายคนจะมีเงินมากพอที่จะได้ซื้อของที่อยากได้มานาน คุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิตแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้น มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์รับมรดก ญาติผู้ใหญ่ก็จะให้โชค แต่อย่าลืมนะคะว่าดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่บางครั้งคุณอาจจะต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจ และในบางครั้งก็อาจจะมีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดนะคะ ครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีตุลเรียกว่าดวงชะตากลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแล้วนะคะ เอาละค่ะ ในเรื่องของความเครียดในเรื่องของปัญหามันก็ต้องมีเข้ามาอยู่บ้าง ขอคุณอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปละกัน โอกาสดีๆกำลังเข้ามาแล้วนะคะ ดังนั้นขอให้คุณพัฒนาตัวเองพร้อมตั้งรับและมองหาโอกาสดีๆกันให้ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลังของชาวราศีตุลขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ